ครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผม แดดกำลังลง สี่โมงห้าโมงครับพี่น้อง ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สุดท้ายงัวแม่ลูกให้เบิ่งครับนี่ ครับ ลงมาปล่อยกินหญ้าโอ้ยปล่อยกินเฟี้ยง มีหญ้าพอเส้นดอก ครับ แห้งแล้งหลาย นี่ บ่มีสีเขียวโลด ครับ ตายธรรมชาติพี่น้อง แม่ลูกตัวที่สองครับ เปิดราคาไว้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ แม่สดลูกสวยครับ ความสูงแม่ร้อยสามสิบบวกไปห้าร้อยสามสิบห้าเลยครับ อ้อโพนอ่างลางครับเบิ่งเลยครับหนาปึกเลยครับท้องต่างอ่างลึกงัวดูกหมูครับ บีบบ่บุ่มครับ <laughs> เออถ้าปานนั้นก็ยังมาถามอยากแยกลูกแยกแม่อยู่โอ้ย ผมบ่ทันอยากแยกครับ นี่ตนมาแล้วเบิ่งลูกสาวครับ โอ้ยน่ารักดีนะครับน้อง ลูกพอหลอดเด้อครับ ลูกสาวพริกแดงเด้อครับ ถึงว่าได้ใบได้หลอดหรอกครับ ครับ เอาตนโตเอาเบิ้งโตงัวหลอดครับ พระเจ้าผสมหลอดไว้ละครับตัวนี้ ส่วนมากที่ผสมหลอดครับ อะครับเบิ้งคักๆครับพี่น้องเด้อ ปุ่นแข้งขาใหญ่ครับ สามสี่เดือนโอ้ยผมว่ามันสิใหญ่เป็นหนาเลยสิใหญ่กว่าแม่บ่ล่ะลูกแต่พี่มันพี่ตัวนี้ครับ สูงท่วมแม่เลยครับ เขาเจ้าว่าขายเขาเจ้าเก็บไว้ครับ นี่เครื่องดำปื้อๆได้อพี่น้องเด้อโคกหางใหญ่ๆครับเบิ่งเลยครับ โคกหางใหญ่ ครับโคกหางใหญ่หางแหง่เลยครับเด็กหวงลูกจักหน่อยอยู่ครับก็บ่แพงธรรมดาจังซี่ล่ะงัวมันเลี้ยงลูกดีจังซี่ล่ะ เครื่องดำหูดำจิ้มดำเที่ยงจับได้บายได้ครับพี่น้องเบิ่งรถ เรื่องน้ำเติมรางย้อนโอนตนดีดีครับขนาดน้อยๆมันก็ขามันใหญ่ดีครับพี่น้อง มันน้อยตัวนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ครับ เสียเข้ากระทายให้ไหมแล้วครับ จมูกกะ อยากสีดน้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าไปยังครับ บ่ไปยังครับ สึกเสียสึกหยังก็ธรรมดาครับ ถ้าเข้ามานำเขามันก็สิเฮ็ดเข้าเคียงมาพร้อมบ่บ่เปลี่ยนบ่ไทยเสีย อยู่กับเฮาครับมาแต่งเอาไหมครับ ครับ เครื่องดำเปื่อยๆนะครับแม่ก็ได้ครับจิ้มดำเด้อครับ ปัวหางลามเดี๋ยวเลยก็เข้าลงมาเรียบร้อย ปัวหางงามดีครับ บ่มันหูกินเขาเลยครับหนังหนาดีเป็นตะเลี่ยงครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง ครับ รับประกัน ขาทกขาถอนครับสิบห้าเมื่อครับพี่น้องเด้อ คนให้เบิ่งคักๆกระทั่ง ตอนตรงนี้อยากย้อนแสงเนี่ยครับแต่ว่ามันก็บังห่มกกปกอยู่ครับ สงสัยกล่องนี้แล้วนี่ ที่ว่ามันหยังซะแล้วมันบ่ เบิ่งแล้วก็ได้ โอ้ย หนังดีเด้อครับหนังหนาซาใหญ่เลยครับว่าแม่นี่ผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวังหรอกครับพี่น้องเบิ่งว่า เต้านมดีนมซีบ่มีติง มือเรื่องน้ำใจน้ำลางย้อนดีดีครับหนังหนาดีครับว่าแม่นี่ หนาเลี้ยงหนาเจ็บเลยครับ บีบบ่ปุ่มครับงัวโพนอ่างลางงัวดูกหมู กินบ่กินมันก็บ่จ่อยครับกันงัวตัวนี้มันสิเป็นลักษณะจังซี่ครับพี่น้องเบิ่งเลย นั่นล่ะ เบิ่ง โทรมาหลายอยู่ล่ะครับบ่ทันได้จังหวะเด้อครับพี่น้องเด้อ ไกลแน่ไกลผมก็ไปบ่ได้ดอกรถแล่นบ่ฮอด นอกจากสิมารับเองหน้าคอกกันล่ะครับคันไกลคันกล้ามาครับ มันมาว่ากล้ามาดอกครับ เอาใกล้ๆจ้อๆครับพี่น้องเด้อ โอ้ยจะเลี้ยงคักงัวแม่นี่ สุดยอดอีหลีว่ะ แม่งสิแล้วไปไว้พี่น้อง ทรงโลกดีๆจังซี่ครับเห็นนะ เออไล่หมาดิหมามาไกลลูกว่าไดเด้ครับ มันอยากหวงลูกอยู่ ธรรมดาครับ นั่นล่ะ งัวสิมันเลี้ยงลูกดี ครับ เบิ่งคักๆครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจ ผมถ่ายไว้ช่วงหัวค่ำนี่ ผมก็สิปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้าแล้วครับเด้อ ปล่อยแต่เช้าเลยตีสี่ตีห้าเลย ให้พี่น้องเบิ่งแต่เช้าเลย เบิ่งคักๆ ไม่ได้ยากหรอกครับ ขายเองเฮ็ดเองส่งเองขายเองครับ ขายมือละสิบรอบก็ได้งัว ไม่ได้ยากไม่ได้ไปจ้างผู้ใดทั้งสิ้น สำบาย ครับ นี่เบิ่งเลยครับ จอดแสงเนี่ย <laughs> เบิ่ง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  นี่รวมกล้องเออเออเออสงสัยสงสัยกล้อง เออเออ ครับหวงลูก สงสัยกล้องเนี่ยครับ ครับผม ย้อนแสงฟังนี่แล้วผมจิวนให้เบิ่งกระคักเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ลูกสาวนะเจ็บปวดหูสำนีลูกสาวจับได้ใบใดแม่ก็จับได้ใบใดกัน ครับ นายเลี้ยงนายเจ็บเด้อพี่น้อง เอา พักเราที่ครับผมเอาเอาเจ็ดนาทีพอ ครับผม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ